นี่คือต้นฟักทองนะคะ ไม่ได้ปลูกเลย แต่นางเกิดเองเฉยเลย นางเกิดในกระถางไม้ประดับนะคะ ที่รักจังปลูกนะคะ ก็เลยต้องหาหลักไม้ให้เขาเลื้อยซะหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมาเก็บเอาเศษกิ่งต้นสะเดานะคะ ที่หลานชายขึ้นไปตัดกิ่งทิ้งลงมานะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าต้นสะเดากำลังจะโค่นแล้วนะคะ แต่ว่ากิ่งของเขาเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นสะเดาต้นนี้นะคะ ก็จะโค่นเขาทิ้งนะคะ แต่ก่อนโค่นนะคะ หลานชายก็ตัดกิ่งทิ้งลงมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเวลาเขาโค่นลงมากิ่งเขาจะได้ไม่ไปฟาดซุ้มไม้เลื้อยที่อยู่ใกล้ๆกับต้นสะเดานั่นเองเนี่ยค่ะ กิ่งของเขายังใช้ได้เลยนะคะ ยังแข็งแรงนะคะ เราก็เลือกหากิ่งที่เนี่ยค่ะ ที่เป็นลำตรงหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อีกกิ่งหนึ่งนะคะ นะคะ เก็บมาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำหลักไม้ให้เขาเลื้อยนะคะ ให้ต้นฟักทองเลื้อยนั่นเองนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ กิ่งใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็เลือกมาค่ะเนี่ยเลือกมากองไว้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ คัดเลือกนะคะ กิ่งไหนที่เขาไม่เป็นกิ่งตรงๆ เราก็จะไม่เอานะคะเนี่ยค่ะ ก็จะหาที่กิ่งตรงๆนะคะ ที่ไซส์ขนาดเท่าๆกันนะคะ นะคะ นำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ดีกว่าเอาไปทิ้งหรือเอาไปเผาทิ้งนะคะ บังเอิญนะคะ <laughs> มีต้นฟักทองที่เขากำลังจะเลื้อยนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ หาเศษวัสดุไม้ที่เราตัดทิ้งลงมาเนี่ยนะคะ ไม้สะเดา เอามาทำหลักไม้ให้เขาเลื้อยนะคะเนี่ยค่ะ รักจังก็เลือกมาเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นบวบนะคะ เดี๋ยวก็จะทำหลักให้เขาเลื้อยเช่นเดียวกัน กองนี้ที่เห็นก็คือคัดออกนะคะ คือใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะโค้งๆแล้วก็ ชิ้นส่วนเล็ก และนี่ก็คือที่เลือกไว้นะคะ ที่เป็น ลำตรงหน่อยนะคะ รักจังก็จะเอามาทำเนี่ยค่ะ สองกระถางนี้นะคะ อยู่ในวงล้อและยางรถยนต์นะคะ เขาขึ้นทั้งสองล้อเลยนะคะ <laughs> ก็เลยจะต้องทำหลักให้เขาเลื้อยนะคะ เนี่ยค่ะ รวบรวมมาได้ ประมาณหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ในมุมนี้นะคะ อยู่หน้าซุ้มไม้เลื้อยนั่นเองนะคะ สองกระถางซ้ายขวานี้นะคะ อยู่ในยางรถยนต์เนี่ยค่ะ อาจารย์ก็ เลือกไว้แล้วนะคะ ก็จะไปเก็บมาเนี่ยค่ะ เมื่อกี้กองเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอุ้มมาวางไว้ในตรงล้อนะคะ แล้วเพื่อที่จะนะคะ อุ้มมาแล้วนะคะ กำลังอุ้มมา <laughs> กองไว้เป็นกองๆนะคะ แล้วก็อุ้มยกมาทีเดียวนะคะ นะคะ <laughs> หนักนะคะ หนักนะคะ หนักเหมือนกันนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ เรียกว่าเอามาทีเดียวเลยนะคะ ไม่อยากจะเดินหลายรอบ เอามาวางไว้แล้วเดี๋ยวก็จะจัดทำหลักเสาให้เขาเลื้อยนะคะ นี่คือนางเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือฟักทองกับแตงไทยนะคะ ฝั่งขวามือนี่นะคะจะเป็นต้นฟักทอง ฝั่งซ้ายมือจะเป็นต้นแตงไทยนะคะ เนี่ย สองกระถาง สวยงามจริงๆเลยนะคะ เกิดขึ้นเองเนี่ยโหใบเขียวชอุ่มเลยนะคะ เนี่ยเรียกว่าเนี่ยค่ะเขาอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าดินที่รักจังเอามาลงไม้ประดับเนี่ยค่ะเป็นดินที่เราผสมทั้งปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดินผสมหมักไว้อย่างดีเลยนะคะ นางก็มาขึ้น พ่อก็ทำอยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs> พ่อก็ดายหญ้าที่แปลงผักของพ่อนะคะ ส่วนรักจังมาทำไม้หลักไม้ให้เขาเลื้อยนะคะเนี่ยค่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าฝีมือทำออกมาจะเป็นอย่างไร